Hello, it's me.
สวัสดีครับ กับเช้าวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 วันนี้ที่บ้านสวนเกษตรฟรีสไตล์นะครับ กับบรรยากาศที่ ยามเช้าฝนปรอยๆนะครับตอน วันนี้วันพระใหญ่นะครับ ก็คือวันนี้จะไม่มา วันนี้ก็จะไม่ได้มาทำการจับปลาหรือทำการดักปลาอะไรนะครับ วันนี้ วันพระใหญ่เราถือโอกาสทำบุญนะครับ เมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสได้ไปใส่บาตรมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาปลูกต้นไม้ดีกว่าครับ เพราะนี่ก็ จะเข้าพรรษาแล้ว ผมก็จะมีเวลาอีก3 เดือนที่จะปลูกต้นไม้นะครับ เพราะว่าหลังจากหน้าฝนไปแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มปลูกยากแล้ว เพราะฉะนั้น ก่อนที่ฝนจะหมดเนี่ยคืออยากจะปลูกต้นไม้ให้รากเขาเดินก่อนครับ ถ้ารากเขาเดินแล้วเนี่ยเขาน่าจะอยู่ได้เองโดยที่เราไม่ต้องไป ดูแลอะไรมากครับ ก็รอฝนใหม่ ก็ เขาคงจะรอด แต่วันนี้ครับมี เรื่องที่ดีใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต้น นี่ครับต้นถั่วฝักยาวนะครับ ที่ผมปลูกไว้ข้างทาง แล้วก็หลังจากปลูกไปแล้วเนี่ย ก็รดน้ำแค่เพียง1ครั้งนะครับ ที่เหลือก็ฝากเจ้าที่เจ้าทางดูแลให้นะครับ ตอนนี้ครับ เริ่มมีผลผลิตแล้ว ก็ จากที่เห็นนี่คือ ถั่วฝักยาวนะครับ ฝักยาวแล้วนะครับ มีตอนนี้คือมีมดแดงคอยดูแลให้อยู่ คิดว่า ไม่น่าจะมีตัวอื่นมากินเขาได้นะครับ เพราะว่ามดแดงเฝ้าให้อยู่นะครับ ก็ อีก น่าจะ 6-7 วันนะครับ คิดว่า แปลงนี้น่าจะเอาไป ผัดทำอะไรกินได้ สักหน่อยนะครับ <laughs> ก็นี่ก็คือ อีกหนึ่งความรู้ครับที่ผมรู้แล้วว่าตรงเนี้ยปลูกถั่วฝักยาวได้ เพราะผมเองอ่ะชอบกินมากถั่วฝักยาวครับ แต่ผมชอบกินถั่วฝักยาวผัดหมู แต่ผมไม่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาถั่วฝักยาวผัดปลาไม่รู้มันมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่า วันนี้ครับตั้งใจจะมา ถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องการขุดลูกรังครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าการขุดลูกรังนั้น ยากยังไงครับ มันยากยังไงถึงจะต้องมาถึงต้องถ่าย มันยากยังไงถึงกับต้องมาถ่ายทอดความรู้กันนะครับ แล้ว มันจะขุดยังไงให้ง่าย แล้วดินลูกรังเนี่ย ทำยังไงจึงจะสามารถไปใช้สำหรับเพาะปลูกต้นไม้ได้เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ เอาครับ ตอนนี้ผมก็พามาถึงสถานที่ที่เราจะทำการ สอนวิธีการขุดลูกรัง ครับ ตรงนี้ตรงพื้นที่ว่างๆตรงนั้นแหละครับ ก็วันนี้ผมมีต้นกระท้อนมา1ต้น ก็เดี๋ยวจะปลูกต้นกระท้อนตรงบริเวณเนี้ย แต่ก่อนอื่นคือผมอยากจะ ขุดให้ดูก่อนครับว่าทีแรกผมมาผมขุดยังไง คือผมใช้จอบอันนึงขุดเดี๋ยวดูสภาพนะครับว่า จอบขุดแล้วมันเป็นยังไง สภาพครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับจอบขุดนะครับ ก็ครับสภาพอย่างนี้เลยนะครับจอบขุด ค่อยๆก็ไม่เข้านะครับพอเอาแรงเข้าว่าก็ ด้ามจอบ กับ จอบไปตัวจอบปลิวออกจากกันเลยนะครับ แล้วก็สาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราขุดแล้วมันไม่เข้านะครับ คือเราเลือกใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องมือที่เหมาะสมกับลูกรังนะครับที่ผมมาแล้วอันเนี้ยพอค่อยยังชั่วหน่อยครับ ก็คืออีเตอร์ เดี๋ยวไปดูวิธีการขุดด้วยอีเตอร์กันครับ อันนี้ครับคืออีเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดด้วยอีเตอร์กันดูว่ามันมีประสิทธิภาพดีขึ้นไหม ครับก็อีเตอร์เองก็ ดูดีประจอบขึ้นมานิดเดียวนะครับ มีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับสำหรับการขุดดินลูกรังนะครับ ครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้สำหรับ ขุดลูกรังครับ เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อครับและผมก็ เพิ่งจะรู้ว่ามันสำคัญจริงๆ ก็คือ ฝักบัวรดน้ำครับ อันนี้ครับฝักบัวรดน้ำ ก็เดี๋ยวไปรดในพื้นที่ที่เราจะขุดนะครับแล้วก็ไปนั่งใจเย็นสัก ครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวค่อยมาทำการขุดใหม่ ครับพอได้พื้นที่ที่เราต้องการแล้วจากนั้น ทำใจเย็นๆครับไปนั่งรอครับนั่งกินข้าวรอก่อนก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวสักครู่ครับอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน เอาครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับหลังจากที่เรารดน้ำไปแล้วครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราลองไป ทำการขุดดูอีกทีนะครับว่า มันง่ายขึ้นไหมนะครับ ครับ จะเห็นความแตกต่างครับ เพราะมัน ขุดทีหนึ่งคือมันได้ผลงานขึ้นมาเยอะเลยมันง่ายฝ่าที่เราจะไปขุดโดยที่มันแห้งๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดหน้าแล้งอ่ะหนักกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขุด ไปดูเรื่อยๆครับว่าหลุมเนี่ยจะใช้เวลาสักประมาณ กี่นาที
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly
ครับก็สำเร็จแล้วครับ หลุมลูกรังเราครับ หลุมนี้ก็ใช้เวลามัน เกือบ10 นาทีเหมือนกัน ก็ นั่นคือผมก็ตอนนี้ ฝนตกด้วยครับที่ผมอยากจะขุดให้ สำเร็จ และปลูกให้ดูเลยแต่ว่านี่ พอดีฝนตกเดี๋ยวก็จะเป็นหวัดเป็นไข้ วันนี้ผมจะมา แค่นี้แล้วกันครับว่า เครื่องมือครับ ที่ดีที่สุดในการขุดดินลูกรังคือ ฝักบัวรดน้ำครับ ก็ อันนี้สำคัญที่สุดครับ สำคัญกว่าจอบสำคัญกว่าอีเตอร์อีกครับ เพราะถ้าสู้ด้วยจอบอีเตอร์อย่างเดียวผมเคยลองมาแล้ว ถึงก็ปวดแขนนะครับแล้วก็ ปวดแขนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ถึงก็ต้องไปหาหมอกันเลยนะครับ ก็พอรู้จักกับ ฝักบัวรดน้ำก็สบายขึ้นอย่างที่เห็นนะครับคือ รดทิ้งไว้แล้วก็ ไปทำอะไรก่อนได้เลยครับแล้วพอดินมันชุ่มๆแล้ว ค่อยกลับมาขุดนะครับแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็ลาด้วยสภาพ บรรยากาศแบบ เย็นๆสบายๆเหมือนไข้จะกิน ฝนตกพรำๆนะถ้าจะเห็นคือ ฝนตกครับ ไม่รู้พอมองเห็นไหมนะ ฝนพรำฟ้าขาวมาเลยครับ วันนี้คงต้องลาจริงๆแล้วครับเพราะฝนไล่มาแล้ว โอเคครับ ทุกคน สวัสดีครับ